สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย Yamaha ได้ทำการเปิดตัว NMAX นะครับเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ในไต้หวันอย่างเป็นทางการ โดยมันมีความพิเศษก็คือเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ด้วยโทนสีแดงและสีขาวสุดคลาสสิก ที่มันเคยเป็นสีประจำทีมแข่งของทางค่ายในอดีตที่ผ่านมา ภาพรวมของตัวรถแล้ว ถึงแม้ว่าพื้นฐานมันจะยังคงเหมือนกันกับเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ แต่การที่ทางค่ายเลือกใช้โทนสีนี้กับตัวรถ และใช้ล้อแม็กที่เป็นขอบสีทองทำให้ตัวรถมันดูมีความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นแบบชัดเจนครับ นอกจากนั้นแล้วตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ Y-Connect นะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล ช่องชาร์จไฟ ระบบเบรก เอ บี เอส และกุญแจรีโมท Smart Key ทางด้านขุมกำลังนั้นจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่ง สูบนะครับ สี่ วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ทำให้มันมีอัตราเร่งที่ดีในทุกๆย่านความเร็วครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส